สวัสดีครับ ผมรุตพนมยงค์คณบดีคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี หรือที่ภาษาอังกฤษเราเรียกกันว่าธรรมศาสตร์ Business School สถาบันการศึกษาอันดับต้นๆเลยทางด้านบริหารธุรกิจของประเทศไทยและของเอเชีย ในวันนี้เราจะมาเปิด TBC หรือว่า Thammasat Business Channel ซึ่ง Thammasat Business Channel นั้นมีการรวมทีมงานจากคณาจารย์ในคณะ คณาจารย์มหาวิทยาลัยศิษย์เก่า รวมถึงนักธุรกิจมืออาชีพมากมาย อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะนำเสนอในวันนี้ก็คือเรื่องของ TBSInsights ซึ่งเป็นการรวบรวมบทความที่จัดทำขึ้นมาโดยอาจารย์ของคณะพาณิชย์ เราทำทั้งสองโครงการนี้เนี่ยเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์ เป็นงานบริการสังคมที่ทางธรรมศาสตร์เองนั้นได้ดำเนินการตลอดมาตั้งแต่การก่อตั้ง และทางธรรมศาสตร์ Business School เองเราขอเป็นสื่อกลาง โดยใช้ช่องทางไม่ว่าจะเป็น Thammasat Business Channel หรือ TBSInsights ที่จะมาสื่อสารกับพี่น้องประชาชนชาวไทย และนักธุรกิจที่กำลังประสบปัญหาอยู่ในปัจจุบัน ผมจึงอยากจะขอเชิญทุกๆคนมาช่วยกันนะครับ มารับฟังร่วมส่งคำถามข้อสงสัย หรือมาร่วมให้ความเห็นมุมมองคำแนะนำหรือหากท่านเองเนี่ยอยากจะเข้ามาร่วมบรรยายแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ ทาง TBC ก็จะมีความยินดีอย่างยิ่งเลย ที่จะได้รับความร่วมมือจากพวกท่านขอบคุณครับ